บอยป๊อดประกาศคอนเสิร์ตใหญ่ 2 รอบ 28-29 มิถุนายน 2568 ชวนแฟนเพลงร่วมเดินทางสู่ช่วงที่ดีที่สุด บอยโกสิยพงษ์และป๊อดธนชัยอุดชิน ได้ฤกษ์ comeback กลับมามีผลงานเต็มๆร่วมกันอีกครั้งประเดิมด้วยผลงานอัลบั้ม บอยพอด OST Original Soundtrack ในรอบ 16 ปีเต็มทำให้แฟนเพลงเรียกร้องและคิดถึงการกลับมาครั้งนี้ของทั้งคู่ ไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปในงาน เมืองไทยประกันชีวิต Presents บอยพอด Our Song Together Concert ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงแต่คือการเดินทางกลับไปยังความทรงจำของทุกคนที่โตมาพร้อมกับบทเพลงของบอยโกสิยพงษ์และป๊อดธนชัยสร้างสรรค์โดย CI Showbiz วันที่ 28-29 มิถุนายน 2568 ณ Impact Arena เมืองทองธานีเพียง2รอบการแสดงเท่านั้นหากเพลงเหล่านี้เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ เพลงรักแรกที่พาใจคุณเต้นแรง เพลงปลอบใจในวันที่คุณอกหัก เพลงที่บอกแทนความรู้สึกในวันที่คุณแอบรักใครสักคน หรือเพลงที่เคยให้กำลังใจในวันที่โลกไม่เป็นใจคอนเสิร์ตนี้จะพาคุณย้อนกลับไปสู่ทุกช่วงเวลานั้นกว่า 40 เพลงฮิตที่ตราตรึงใจทุกคนจากช่วงที่ดีที่สุด ไปจนถึงรักคุณเข้าแล้วที่เคยเป็นเหมือนลมหายใจของคุณจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งเจ้าหญิงคำไม่กี่คำห่างไกลเหลือเกินจะเก็บเธออยู่ในใจเสมอและอีกหลายบทเพลงที่คุณยังร้องตามได้เสมอค่ำคืนนี้คุณจะได้อยู่กับบอยและป๊อดพร้อมแขกรับเชิญพิเศษที่มาร่วมเติมเต็มความประทับใจอาทินพพรชำนิบิวกิ้งพุทธิพงษ์อัศรัตนกุลรัตเกล้าอามรดิตกมลาสุโกศลวินัยพันธุรักษ์และแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์ที่คุณคาดไม่ถึง มาฟังและร้องไปด้วยกันกว่า 3 ชั่วโมงครึ่งแห่งความสุขความทรงจำและบทเพลงที่เต็มไปด้วยหัวใจ ห้ามพลาดโอกาสครั้งสำคัญอย่าปล่อยให้ความทรงจำเป็นเพียงภาพเก่าในใจจูงมือเพื่อนๆแล้วมาสร้างความทรงจำใหม่ไปด้วยกันเปิดจำหน่ายบัตรวันที่ 15 มีนาคม 2568 นี้ผ่านช่องทางและไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปรอบวันเสาร์ที่วันที่ 28 มิถุนายน 2568 บัตรราคาเศษ 5,500 ส่วน 5,000 เศษ 4,500 ส่วน 4,000 3,500 เศษ 3,000 ส่วน 2,500 และ 1,800 บาท สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกเมืองไทยสมายคลับรับสิทธิ์ส่วนลด 15% ได้สิทธิ์สูงสุด 4 ใบต่อท่าน รอบวันเสาร์ที่วันที่ 28 มิถุนายนเฉพาะบัตรราคาเศษ 5,500 ส่วน 5,000 เศษ 4,500 ส่วน 4,000 บาท รับโค้ดผ่านช่องทาง Redeem Code MTL Click Application รอบ Public Sale วันที่ 15 มีนาคมนี้เท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1766 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง รอบวันอาทิตย์ที่วันที่ 29 มิถุนายน 2568 รอบการกุศล บัตรราคาเศษ 10,000 ส่วน 7,000 6,300 เศษ 5,500 ส่วน 5,000 เศษ 4,200 ส่วน 3,500 และ 2,500 บาท ดอกจัน ดอกจัน การแสดงรอบการกุศลบัตรทุกที่นั่งสามารถขอใบเสร็จรับเงิน เพื่อนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook CI Showbiz เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอยโพโด Songs Together Concert เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอยพอดคอนเสิร์ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอยพอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมืองไทยสมายคลับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมืองไทยประกันชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซิชาวบิส